ทำเอาแฟนๆยุค เก้าสิบ ถึงกับยิ้มตามเมื่อนางเอกมากฝีมืออย่างอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุลได้ออกมาเผยเรื่องราวในอดีตที่น่ารักและอบอุ่นกับเพื่อนสนิทร่วมวงการอย่างพระเอกตลอดกาลกัปตันภูธเนศหงส์มานพหลังจากที่ทั้งคู่เคยสนิทกันมากและมีภาพไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งจนหลายคนอาจเข้าใจผิดในสถานะของทั้งคู่ โดยล่าสุดอ้อมพิยดาได้โพสต์ภาพย้อนอดีตคู่กับกัปตันภูธเนศพร้อมแคปชั่นอธิบายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงความผูกพันของทั้งสองคนและแก๊งเพื่อนในอดีตโดยมีใจความที่ทำให้หลายคนอมยิ้มว่าแฟนคลับส่งมาให้พี่กัปตันให้เราเล่นละครด้วยกันเยอะมากเราสนิทกันมากและเมื่อก่อนเราเจอกันตลอดทั้งทำงานและเที่ยวด้วยกันพวกเราไปด้วยกันเป็นแก๊งทุกคนจะมาที่บ้านอ้อมตลอดมาจนพ่อเปี๊ยกสนิททุกคนแก๊งพวกเรามีเพื่อนสาวอยู่หลายนางจนวันที่กัปตันแต่งงานแล้วอ้อมบอกพ่อเปี๊ยกพ่อทำหน้างงๆแล้วถามว่าอ้าวกัปตันเขาไม่ใช่เพื่อ อ่อนสาวลูกรอกและสนิทจัดจนคิดว่าเป็นเพื่อนสาวง่าเรื่องอมยิ้มก่อนนอนวันนี้นะคะคิดถึงพ่อเปี๊ยกและกัปตันนะคะแคปพิมพิวเอกด้วยเอกบิวแซคอน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวน่ารักที่แสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมกลมเกลียวของทั้งคู่ในอดีตจนคุณพ่อเปี๊ยกยังอดเข้าใจผิดไม่ได้ซึ่งปัจจุบันกัปตันภูธเนศได้แต่งงานกับนักแสดงสาวเอกบุษกรมีลูกชายที่น่ารักและประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงและผู้จัดส่วนอ้อมพิยดาก็ประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงและผู้จัดเช่นกันแต่ความผูกพันของเพื่อนซีคู่นี้ก็ยังคงอยู่เสมอมา